มีเพชรครบพอดี เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีกันทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในหน้าเกม Honkai Impact 3 ซึ่งวันนี้ถามว่าจะมาทำอะไร เรามีเพชรอยู่ 2,800 ตั้งใจจะมาเปิดกาชาหาซิกมาส่วนล่างให้กับตัวละครพาโดเฟีย หรือว่าตัวน้องแมวนี่เป็นซิกมาสุดท้ายแล้วส่วนล่าง ได้ส่วนบนกับส่วนกลางก็คือเสร็จแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่การันตีแค่ 20 นั่นแหละ แต่ไม่รู้จะขอออกป่ะนะ ถ้าเกิดมันออกให้แค่10นี่คือจบเลยนะ จบเลยนะเนี่ย ส่วนล่างคือต้องมาด้วย ไม่เอาส่วนอื่นนะ ขอเถอะนะ ขอเถอะนะ ได้โปรด please please ส่วนล่างตรงมา มาเถอะนะ10 ครั้งรอบนี้ 2 3 4 5โอ้ยเวทล่างมาทำเวทกลางมาทำไม ไม่เอาเวทกลาง เวทกลางมาทำไม ไม่เอาแล้ว ฉันก็มีเวทกลางอยู่เลยนะ มาทำไมอะ เฮ้ย อีกหน่อยนะขาดอีก10 ครั้ง โอ้โห น่าเศร้าเลย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเก็บเพชรต่อเลยแล้วกัน เดี๋ยวมาเปิดอีก10 ครั้งสุดท้าย โอเคสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปนี้ไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย